สวัสดี เช้าวันจันทร์เลยครับผม วันนี้ก็ กินก๋วยเตี๋ยวครับ วันนี้ลมหนาว มาแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็นะครับ กินก๋วยเตี๋ยว ตอนรับลมหนาวครับมาครับมากินด้วยกันครับ น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม แซ่บแซ่บ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ อร่อยอร่อยครับ ลมแรงมากเลยครับ แซ่บแซ่บเนี่ยกินหน้าหนาวเนี่ยอร่อยดีก๋วยเตี๋ยว สดน้ำนะ จวบจวบเลย สุดยอด แซ่บแซ่บ ครับ มีแรง มีแรงมีแรง แซ่บแซ่บ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับ ไวจริงๆ เนี่ย เดือนหน้าก็ เดือนอีกเดือนหนึ่งครับ จะถึงปีใหม่แล้วครับผม หลายคนก็จะเดินทางกลับบ้านครับ ไปพักผ่อน ไปเจอหน้าครอบครัวครับ หลังไปทำงานอยู่ไกลครับ อีกเดือนเดียวจะปีใหม่แล้วครับผม ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ บรรยากาศดีมากเลย ลมมาแล้วครับ หลังวานก็ฝนตก ตกเสร็จปุ๊บตอนเช้าวันจันทร์มาก็หนาวเลยทีนี้ ก็จะสู่หน้าหนาวเต็มที่แล้วนะ หน้าหนาวนะ ช่วงเย็นอาบน้ำลำบากหน่อย ว่ามันเย็นครับ ต้องก่อไฟฝิง ก่อไฟฝิงก็หาอะไรมาย่างกินกัน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ น่ากินมากเลย ไปครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ